สวัสดีเราชื่อเจียงไฮ ก็ เราเป็นแฟนคลับออยมาปีนึงแล้ว ก็ ตอนแรกนึกว่าออยอายุมากกว่า จริงๆแล้วก็อายุเท่ากันกับ38ใช่ปะล่ะ ก็ เห็นว่าอยากดู Gwiyomi เราก็เลย ทำให้ดู ก็ ไปดูกันเลยดีกว่า
한눈 팔지마 누가 뭐래도 내꺼 내꺼 다른 여자랑 말도 섞지마 난 니꺼 난 니꺼 새끼손가락 걸고 꼭 약속해줘요. 절대 나 혼자 내버려두지 않기로. 1 더하기 2는 귀요미, 2 더하기 2는 귀요미, 3 더하기 3은 귀요미, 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 4 더하기 4도 귀요미, 5 더하기 5도 귀요미, 6 더하기 6은 귀요미, 난 귀요미.
จบแล้ว ถูกปะ มาละ